โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมา สอนวิธี เล่น เกมเวทวอลกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ไม่ต้อง ฟังเสียงไอ้บ้าๆของเกมวิตโตเรียมวิตโตรี่นะครับ น้องผมเล่นครับเอาละครับ ไปเล่นต่อกันเลยครับผมจะสอนนะครับ ตอนแรกครับ ไอ้คน เข้าไปในเห็นไหมเพื่อนสองคนนะ นี่ครับ อันแรกพิมพ์อะไรก็ได้ครับพิมพ์อะไรก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ T E T D D อะไรก็พูดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์แบบนี้ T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  โอเคครับ แค่นี้ แล้วก็เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าหยุดหยุดหยุด แล้วก็ไอ้นี่นะครับพิมพ์ตามผมนะครับ ห้ามพิมพ์มั่วซั่วเด็ดขาดนึงพวกผมจะได้ เดินมาตายกาทากาปะคาทาคาทาคาชาปูยาสีฟันกินแล้วมันอร่อยชิบหาย แล้วก็นี่ แล้วก็ นี่ ครับ แล้วไอ้นี่ไม่ต้องสนใจนะครับ กดนี่เลยครับ ก็เล่นได้เลยนะครับ อ้าวแหลก แป๊บได้แล้ว
หมอครับอาการของเธออันตรายมากทั้งแม่ทั้งลูกเลยล่ะครับ ไม่นะ
โอ้นะครับ เข้ามาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม ทุกคน น้องผมดูหนังโป๊ครับอุ้ยไม่ใช่ ดูหนังอุลตร้าแมนครับ นะครับ ค่าเห็นนะ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
น้ำตาจะไหล
เห็นไหม
พวกเรา
ง่าย
หนทางแล้วเหรอ
หามหุ่นกระทิงแดงนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ ถ้าอยากเล่นเวทวอล ก็ให้
พี่ก็กดเข้าไปสิ
อะไรล่ะ น้องก็ดูไง อย่ามาเล่นกับพี่นะเข้าใจไหม พี่กำลัง sorry ครับ sorry
โม
เข้าใหม่ครับ เข้าใหม่ครับ sorry very much fuck you and fuck and fuck กันนะครับ เข้าไปแล้วครับใครอยากเล่นเวทวอลครับ
อย่าทิ้งความหวังเป็นอันขาดเลยนะคะ
อ้าวทำไมเข้าไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ มันมีกระจูนี่นะ จะเล่น มาเล่นไม่ได้จะเล่นเวทรอ นะครับเข้ามานะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม เอาละผมขอตัด อ๋อไม่ใช่ผมขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับยังไม่จบหรอกล้อเล่น นี่ครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากนะครับ เห็นไหมแต่ของจะไม่เยอะเท่าไหร่
การจะข้ามผ่านหายนะครั้งใหญ่นี้ มีเพียงวิธี
มีคนตามมา
คือทุกๆคนจะต้องรวมพลัง
อุ้ย
ให้น้องเลยน้ำดูสู ไปให้น้องเบิ่งน้ำ
no
เอิ้นน้องไปดูภูมิ
มานี่เรานั่นแหละ
ไปดูกับพี่ภูมิ
ไปดูกับพี่พี่เจ ตาเอ๊ะ
ของผมด้วยนะ
เฮ้ยติดผมติดผม
ถ้าใช้พลังจากคริสตัลของพวกเราทุกคน
ไปดูกับพี่ภูมิ
เอาละ
ต้องเป็นอุลตร้าแมนได้อีกครั้ง
พี่ภูมิไป
เอ๊ะ
โอ้โห
อาจารย์เอ๊ะ
ความหวังของพวกเราทุกคนไปด้วยนะ
เออ เอาละครับน้องมากวนแล้วครับน้องมากวนนี่ เปิดวาด อ่ะ นี่อ่ะ
เกียใกล้
อ่ะ วาดรูปเลยวาดรูปวาด
เก่ง อุ้ยแบบเป็น
เอาละครับ ใครอยากเล่นนะครับ เชิญมากดตรงนี้แล้วครับใครอยากเล่นเวทวอล โอ้ยกดตรงแรงครับตรงแรงก็รอ กดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าให้ หรือรอวะ อ๋อมันเต็ม ชิบหายเต็ม งั้นไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็ได้ ไม่งูไม่ง้อไม่แง้ ผมว่าเล่นไอ้นี่ดีกว่า แล้ว นี่
แม่
ทำให้ชีวิตกลับคืนมา
อุ้ยแต่
นะครับ
ไม่เอาแล้ว
รอนะครับรอผมจะเล่นครั้งหนึ่งนะครับครั้งเดียวเท่านั้นเข้าใจไหม เข้าใจปะล่ะ เข้าใจปะล่ะ
พี่
อะไรมากวน นาดาหยุดเลยนาดา พี่กำลังแคสเกมเกมไม่เหรอ คุณก็คงสงสัยนะครับว่าผมชื่ออะไรผมชื่อภูมินะครับ ได้ใบแดงตามตก ถูไปถูมาก็ตายเลยใน2 วินะคะ จ๋า ทำไมไม่วาดรูปเนี่ย โอ้โห เอานี่เหรอ ไป มาเลย มา มาละนี่หานี่แป๊บนึงนะ ผมขอ ไปเลยเด้อ ไม่ไปไม่ได้ มันไปไหนก็ไม่ได้เลย ผมขยับไปไหนไม่ได้เลย เห็นไหม อย่างนี้ผมต้อง ใครก็ได้มาฆ่ากูที
ไม่ใช่ของพี่ พี่ เฮ้ย
หยัง
ไม่เอา
น้องอยู่ใกล้แม่ก็ไปได้นี่
ไม่ได้
เฮ้ย
เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
อะไร
ปีเตอร์
ขี่รถ
แม่ มา
ไม่ ไม่ให้ ไม่เอา ไม่เอา
แม่
อะไร ไม่เอา
เอ็ม
อ่ะ นี่ เอิ้นไผก็ได้ที่กินข้าวเสร็จมาเอาน้องเด้อ ไป